อืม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  วิ่งเข้าเครื่องวิ่งเข้าเครื่องวิ่งเข้าเครื่อง เราเจอใครก่อน อุ้ยผีเลื่อย ใช่ไหม เสียงเลื่อยใช่ไหม หรือว่ามีใคร ล้างแอร์แถวนี้ ไม่น่าจะใช่ อืม เสียงเลื่อยแหละ ไปเครื่องไหนดีเครื่องซ้ายเครื่องขวาเอายังไง ยังไง พี่ไปไหนผมไปด้วยอ่ะเอาดิ เอาซิ เอาซิ ไปค่ะพี่ ลุยฮะ อืม อืม เฮ้ยโอ้โห โอ้โห สยองกึ๋ม โอ้ยขอบคุณฮะ โอ้โหเล่นฟาดทีเดียวล้มเลยอะฮะ บาดเจ็บสาหัส เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ โอ้โห โอ้ยพี่พี่พี่ผลักผมทำไม โอ้ย โอ้โห โอ้ ไอหมอนี่มาไม่ได้ยินเสียงซะด้วย เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม หรือว่าได้ยิน ผมไม่ได้ยินนะเสียงเลื่อยอะ พี่ต๋องเล่นให้เราแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบาๆพี่เบาๆพี่ผมอยู่ตรงนี้โอ้ยถีบก็เกือบโดนหัวผม อ้าวงงงงหาที่แขวนอยู่สินะ อย่าหาเจอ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  อย่าหาเจอ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ต๋องช่วยเรานี่นะ พี่ต๋องฮิวตัวเองไปก่อน เอาแล้ว เอาแล้ว อืม หนียังไงก่อน ตรงนี้หนียังไงก่อน อ่านี่มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย โอ้โห ตกใจ โอ้โห เรียบร้อย กระชากเราเลยอะ สะดุ้งเลยเมื่อกี้ เกิน เกิน เกินไป กระชากซะหน้าสั่นเลยเมื่อกี้ ไม่ต้องแย่งกันกับพี่ ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ลุม ลุม ลุมฮิวผมที่ ลุมฮิวผมที่ ลุมฮิวผมที่พี่ อ่ะไปแล้ว โอ้ขอบพระคุณค่ะ เนี่ยแหละ นี่แหละต้องลุมฮิวกันอย่างนี้ ไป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  เครื่องนั้นไม่ปั่นแล้วค่ะ ปั่นเครื่องนี้แล้วค่ะ จังหวะนี้แหละค่ะ อืม ต้องเป็นของเรา กระโดดไปซิกระโดดไปซิ แถวนี้เงียบไปเลยนะฮะ แถวนี้มันเงียบจังเลยฮะ อืม อันตรายเหลือเกิน ทั้งงูเงี้ยวเขี้ยวเขี้ยวขอ ผีก็มี งูก็มา สยองกันเลยทีเดียว ออกซ้ายเลยค่ะ ออกซ้ายยาวๆ ยาวๆ ยาวไป มีใครปั่นทิ้งไว้ไหมเอาไม่มี ปั่นไหม อย่ามาแถวนี้ละกันอ๋อมีไม้อยู่ค่ะ มีไม้อยู่ หืม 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 บอกเพื่อนเลย มามา มาฮิวฮิวฮิว เห็นเพื่อนเจ็บมาอย่างนี้เราจะนิ่งดูดายไม่ได้นะคะ เราต้องเออเออมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อ้าวทำร้ายก็ไปสิฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจยังโดนอีกเหรอ ยัง โอเคนึกว่าตามมา <laughs> จะจะสวดให้ นะโมให้ เอาแล้ว ปั่นต่อไปสิครับพี่ รออะไรล่ะ ไม่ต้องช่วยแล้วพี่ ยืนดันให้ก็พอ มันมาแล้วนี่ไง อ๋อถ้าเดินมาไม่มีเสียงจะเป็นอย่างนี้เหรอไม่ต้องช่วยฉันฉันลุกเองได้ อย่าลุกตอนนี้นะอย่าลุกตอนนี้เพื่อนอย่าลุกตอนนี้ โอ๊ยมันเห็นเลย โอ้ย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  โอ้ยฉีกหนีฉีกหนีแล้ววิ่งยาว ไปหาทางออกอื่นก็ได้ บอกเลยฉีกหนีแล้วก็วิ่งยาวๆค่ะ อีกนิดเดียว ออกทางนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ทางออกเหรอ เวรกรรม เอาแล้วไง ไม่ใช่ทางออกทุกคน นี่ต่างหากทางออก มาฮิวฮิวฮิว ฮิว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 ขอบคุณค่ะ อ่าลุมฮิวพี่ ไปดิฮะ ไปดิฮะ <laughs> เพื่อนเรา toxic อยู่ ไปดิฮะ อืมกลับขึ้นแรงห้าอีกแล้วอืมเกือบแรงสี่ทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ อืม